ใช่ครับได้ได้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินไหวคนตอนนี้มันก็น่าเล่าอะเนาะอ่า
วันนี้เต็มที่ครับ อ่า เอาเรื่องของครูบาอาจารย์มาเล่าเลยวันนี้ครับ
แต่คนในช่องอยากฟัง
เอาเต็มที่เลยครับ
ใช่ ใช่ใช่
อ่ะวันเนี้ยให้ท่านมหาคุยเลยยกยกเวทีให้ท่านมหาเล่าเลย
ใช่ใช่ครับใช่
อยากเล่าเรื่องอะไร
อันนี้
ครับ
อืม
เรื่อง เรื่องอะไรครับผม <laughs> เรื่องอะไรดี คือคือวันเนี้ยผมก็
ท่านมหา
ครับผม
การเรียนพุทธศาสนาเนี่ยภาษาบาลีสำคัญนะ ในฐานะที่ท่านมหาเป็นมหาปรริญญาเนี่ย
เอ่อ ครับ ก็
อืม
หลวงพระเดชพระคุณพระธรรมพระธรรมวโรดมมาจากคุณบุญมาอดีต วัดเบญจมบพิตรอ่ะท่านก็บอกว่าการได้ศึกษาภาษาบาลีเท่ากับได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรง คือเรียนภาษา
อืม
อืม
บาลีเนี่ยมันก็เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าโดยตรงเลยเพราะว่าบาลีเนี่ย อย่างอย่างจะบวชพระยังต้องใช้ภาษาบาลีใช่ไหม อ่า
ใช่
ได้ครับใช่
สวด กับถ้าถ้ามีภาษาบาลีบวชพระไม่ได้นะเป็นพระไม่สำเร็จ
อืม
ก็เริ่มต้นตั้งแต่ภาษาบาลีเลยครับ
อืม
คือผมคิดว่า
อืม
อ่า บาลีเนี่ยวิเคราะห์ว่าพุทธวจนังปาลีติติปาลี ภาษาใด
อืม
รักษาไว้ย่อมรักษาไว้ซึ่งพระพุทธพจน์ภาษานั้นชื่อว่าบาลีเพราะฉะนั้นภาษาบาลีนี่ก็รักษาพุทธพจน์ไว้ครับ
อืม อืม
รักษาคำสอนในพุทธศาสนาไว้นะ
อืม อืม
ครับผม ก็
อืม
มีความสำคัญครับและ
อืม
และถ้าเข้าใจบาลีได้เนี่ย เราจะเข้าใจ พยัญชนะตรงกับอรรถะ คือเข้าใจ
อืม
สภาวะตามตรงกัน เพราะ
อืม
จะสังเกตว่า แม้ว่าจะพุทธศาสนาไปประเทศไหนจะต้องมีภาษาบาลีไปด้วยครับเพราะว่าจะแปลเป็นภาษาท้องถิ่นเนี่ยบางทีมันคลาดเคลื่อนได้มันคลาดเคลื่อน
ใช่ อืม
ตีนอกนอกธรรมได้คือไม่ไม่ตรงพุทธวัตถุประสงค์ได้เพราะฉะนั้นต้องถือหลักของเราต้องมีหลักหลักพุทธศาสนาคือภาษาบาลี
อืม อืม
เป็นหลักก่อนครับผมว่าต้องศึกษาแล้วก็
อืม อืม
พระ ในพุทธศาสนาจะรักษา พุทธศาสนาได้ก็ต้องมีสำคัญเลยนะคณะสงฆ์ไทยเนี่ยศึกษามีสองสายฮะนักธรรมกับบาลี นักธรรมก็ตรีโทเอกบาลีก็ประโยคหนึ่งสองถึงประโยคเก้าแค่นี้เองครับแล้วสูงสุดคือประโยคเก้าครับก็สายบาลีแต่ว่า
อืม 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 อืม
หลักสูตรในประเทศไทยยัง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  ยังไปประโยคเก้าเนี่ยก็ยังต้องไปศึกษาต่อพระไตรปิฎกนะฮะเพราะว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งที่ศึกษามาอย่างเช่น
อืม
อย่างเช่นว่า
เป็นกุญแจ อืม
กุญแจครับ อย่างเช่น
เป็นกุญแจตู้
ประวัติพุทธศาสนามาสู่สุวรรณภูมิหรือประเทศไทยอ่ะพศสองร้อยสามสิบหกอ่ะที่พระโสณพระอุตระนำมาก็อยู่ในสมันตปสาธิกา ซึ่งสมันตปสาธิกาเนี่ยถือว่าเป็นชั้นอรรถกถานะฮะซึ่งพระพุทธโฆษาจารย์ชาวสิงหลเนี่ยพศเก้าร้อยกว่าๆเนี่ยท่านไปปริวัติ
อ่า อ่า
คือไปที่ อ่า ไปไปไปแปลไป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 เรียบเรียงอะไรมาเนี่ยแล้วก็ อ่า ได้เลยได้เอาเรื่องราวมาแต่งอยู่ใน
ไปปริวัติกลับมาเป็นภาษา บาลี
ครับผม
ไปบักไปปริวัติจากสิงหลกลับมาเป็นมคธ
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ฮะอันนี้ถือว่าชั้นอรรถกถ
เออไปแปลกลับมาเป็นมคธ
อันนี้ชื่อว่าชั้นอรรถกถาจารย์นะคือผมอ่ะเห็นด้วยเลยว่า พระพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองมาเนี่ยต้องอยู่อรรถกถาจารย์ท่านรักษาพระพระไตรปิฎกไว้ฮะรักษาพุทธพจน์ไว้
อืม
เพราะว่า
อืม
อืม
ท่านอธิบายให้ตรงแต่เราต้องถือพระไตรปิฎกเป็นหลักก่อนนะฮะ แต่ว่า
อ่า
อรรถกถาจารย์ท่านก็ต้องอธิบายให้ตรงพุทธประสงค์ให้ตรงกับกับหลักเพราะฉะนั้นภาษาบาลีสำคัญมากครับคือไม่ใช่ว่าผมเป็นมหาปริญญาแล้วผมมายกภาษาบาลีเองนะไม่ได้ว่าเพราะว่าสำคัญจริงๆแต่ว่าผมอาจจะโชคดีว่าเราบวชแต่เด็กๆเราศึกษาแล้วก็รู้สึกภูมิใจว่า เราสามารถที่จะอย่างเช่นเขาว่าอัตตาหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งของตนเนี่ย เราก็จะแปลได้เลยอัตตาหิตนนั่นแหละหิตัวนี้มันยังมีคำว่านั่นแหละเท่านั้นก็ได้อัตโนนาโถ
อืม
นาโถเป็นที่พึ่งอัตโนของตนคือมัน แล้วก็ ถ้าอัตถิอัตถกถาจารย์ท่านอธิบายอีกอัตตาตัวแรกอัตตาตัวหลังเนี่ยอัตตาอัตโนมันมันเป็นยังไงอัตตาตัวแรก ใจเป็นที่พึ่งของกายไหมอะไรเงี้ยเขาเขาอัตถกถาจารย์อธิบายให้มันให้ให้ตรงนะฮะ ผมว่าสำคัญ
อืม
คือตอนนี้ที่ผม
อืม
อ่าว่า ภาษาบาลีเนี่ย สำคัญตรงที่ว่า แต่ว่ายากเหมือนกันแต่ทุกวันนี้เนี่ยคณะสงฆ์ไทยท่านก็มีบาลีศึกษาด้วยนะฮะฆราวาสก็เรียนได้ครับ
ยาก ใช่
มี
คุณนัทก็เรียน
บาลีศึกษามี ครับผม ผมผมก็ได้ผมจบประโยคเกียรติตอนเป็นพระนะผมก็ยังได้บลปศหนึ่งสองมาปี หกหก หกห้ามั้งแล้วผมก็ไม่ได้เรียนอีกเลย <laughs> คือว่ามีโอกาสที่จะเรียนต่อเหมือนกันครับแต่ว่ามีประโยชน์ครับผมเห็นหลายหลายท่านเนี่ยฆราวาสเนี่ยมีโอกาสเรียนเรียนได้ผมพัฒนามากเลยฮะ ถ้าท่านเรียนบาลีได้อย่างน้อยแล้วก็ แปลคำว่าสัทธาอนุปศาสดาตัวอย่างนะฮะสัตถุ ไปว่าครูก็ได้สัตถุธาตุ ผู้สอนอะไรเงี้ย คือเราเราสามารถจะเข้าใจได้เลยฉะนั้นเราสวดอ่ะอเสวนาจะพาลานังการไม่อเสวนาการไม่การการไม่เสวนาไม่เสพพาลานังคนพาลทั้งหลายอะไรเงี้ยเราจะแปลได้ยกตัวอย่างเนี่ยฮะ เพราะนั่นสำคัญตรงนี้ครับผม
อืม
ครับ
อืม
แล้ว
อืมนะ
แล้วเราจะตีความหมายได้เลยอย่างคำว่าติรฉานะซึ่งซึ่งซึ่งคนนักได้สอบถามผมแล้วว่าติรฉานะ กถา ถ้อยคำเนี่ยผมเผอิญผมก็ทำการบ้านนะผมเตรียม พจนานุกรมพุทธศาสตร์ฉบับประมวลศัพท์ของ ปัจจุบันพระสมเด็จพุทธโฆษาจารย์พระอประยุตโตนะฮะ ติรฉานะเนี่ย
มีติรฉานคาถากับติรฉานวิชา สองคำอืมเสียงมันก้องหรือเปล่า
ใช่ครับ คือติรฉา ครับผมขอไปฮะ
ลบไปเลยก็
ต่อเลยครับต่อเลยไอ้เรื่องเมื่อกี้อ่ะ
โลจิก
ต่อเลยค่ะท่านมหาติรฉานติรฉานวิชาติรฉานคาถา
เรื่องบาลีครับเรื่องบาลีติรฉาน
คือ
อ่า
ติรฉานคาถา
ยกตัวอย่างถ้าเราศึกษาบาลี เราจะเข้าใจรากศัพท์อย่างคำว่าติรฉานะเนี่ย เราจะแยกติลังไปว่าขวางติละไปว่าขวางคตะไปว่าไป ติรฉานะคตะคือก็ศัพท์นี้นะฮะ ก็คือไปขวางประมาณนั้นอันนี้ เนี่ยเรามานึกมาดูทางสรีระ สรีระเนี่ยสัตว์ทุกตัวกับไปขวางเนี่ยคือเราต้องเทียบแต่ว่าคุณน่าจะใช้คำว่าขนานใช่ไหมขนานก็ถูกครับ
ขนาน อ่า
อ่าขนานก็คือแต่ว่าตั้งสัตว์คือติแล้วไปว่าขวางคืออย่างนี้หรือตรง
อ่า อืม
อันนี้คือขวาง
อืม
เพราะฉะนั้นแมวเนี่ยหัวจะไปก่อนหมาเนี่ยช้างเนี่ยสิง
อืม
ไดโนเสาร์เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ทั้งหมดคือทางสรีระเป็นอย่างนั้น ตีรฉานะ
อืม
คือไปขวาง แล้วก็ ถ้าคนมนุษย์อ่ะผู้มีใจสูงสังเกตอันนี้เขาเทียบเขาเล่นทางสัตศาสตร์นะเสียง คนใจสูงคืออะไรคนหัวจะเป็นอย่างนี้หัวจะตั้งขึ้นนะฮะเวลาไป ทางตรง
อืม อืม
เดรัจฉานจะไปอย่างนี้อันนี้ทางสรีระแต่จะมาเทียบทางทางสภาวะธรรมเนี่ย
อืม
โอ้
มันก็มันก็มันก็ได้อีกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราลองลองลองเรื่องกล้องเสียงกล้องสิ
เดี๋ยวเคลียร์เรื่องเสียงกล้องอีกแล้ว ท่านมหา
เอ้ยมันอยู่ที่ที่ผมหรือว่าอะไรที่อยู่ที่
ของพี่ปิดหมดแล้วนะหนุ่มของพี่ไม่มีแล้วนะ
เดี๋ยวลองพูดดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ดูก็ได้
เออ เออได้ยิน
อ่ะ
อ่ะ
ไหม
ตอนนี้ไม่
พี่พูด
ฮะหรือ
ได้ยินครับตอนนี้ไม่กล้อง
ตอนนี้ได้ตอนนี้ได้แล้วใช่ไหมฮะ
ได้แล้วครับทีนี้จะไม่กล้องแล้ว
อ่ะตอนนี้ไม่กล้อง พี่ว่ะ เดี๋ยวพี่ออกก่อน
ไม่พี่นัทพี่นัทลบตัว YouTube ยัง
ลบหมดแล้วเหลือเหลือเหลือหน้าต่างเดียว
อืม น่าจะเป็นเดี๋ยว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 
อ๋อพี่เชษ อ๋ออ๋อพี่เชษพี่เชษ
อ๋อครับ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 
ไวไฟเดียวกันอยู่บ้านเดียวกันไงคนละเครื่องมันชน
อย่างนี้ครับนะ
ถ้ามันอยู่ในถ้ามันอยู่ใกล้ๆกันเสียงมันสะท้อนเข้าหากัน
กัน
ลองดูสิ
พี่เชษก็ พี่เชษจะลงมาไหมล่ะแล้วลงมาใช้กล้องนี้ด้วยกัน อ่ะ
<laughs>
หายแล้วเห็นไหม
อ่ะลองดูลองดู
หายยังหายแล้ว
อ่า
เอ้าหนุ่ม
หายแล้ว
ครับครับ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ